ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพรถไถนะคะ พี่น้อง วันนี้มาอัน เบิ่งน้ำสวนให้แม่อุ้ยพี่น้อง แม่อุ้ยเราติดธุระ สิพาชมสวน สวนคุณยายนะคะพี่น้อง อันนี้เป็นของคุณยาย จ๊ะเอ๋ค่ะ สวัสดีค่ะหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> คนช่วยนะคะอันนี้ นี่ตรงนี้ก็จะเป็น สวนหมากอื้อของเรานะคะพี่น้องหรือว่าฟักทอง ข้างล่างก็สิเป็นหมากแตง เราก็ปลูกของเราทุกปีนะคะพี่น้อง ส่วนมาก เราอยู่บ้านเราก็ บ่ได้ ปลูกนะคะเนาะสิกินนำเรา เป็นผักหอมผักอิหยังผักกาด ก็จะปลูกแต่พวกหอมแล้วก็พวกอีตูนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นหมักอื้อนะคะเดี๋ยวมัน ลามเครือเดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่ง นี่เป็นสวนคุณยายนะคะ เดี๋ยวจะพาดูอันนี้ก็จะเป็น หมักแตงนะคะพี่น้องข่างหมักแตง ข่างหมักแตงอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นแตงกวา อันนี้เป็นหมักอื้อ ให้นี่ก็น้ำท่วมไปนะคะเพราะว่า ยายเราขึ้นน้ำไว้นะคะเป็นน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ ติดโซลาร์เซลล์ก็เลยน้ำท่วมปานตกกะเลยพี่น้อง อู้อย่าเล่นน้ำนะ ใครเล่นน้ำ ไม่เล่นไม่เล่นมุกไม่เล่น อุ้ย อุ้ย โอ้ยคนช่วย เป็นน้ำโซลาร์เซลล์นะคะทำอะไรนะ มาต่อไปเลยแบบห้าน นี่ นี่ เป็นน้ำโซลาร์เซลล์พี่น้อง เถียงนาเกษตรผสมผสานนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นหมักแตงหมักแตง แตงปีกายนี่ปู้พี่น้องเลยเป็นตาสะอ่อนปีกายนี่ ปีนี้เราปลูกหลาในจักหน่อยพี่น้อง คุณยายเราปลูกหลาเนี่ยจักหน่อยนี่ อันนี้ก็จะเป็น หมักถั่วนะคะอันนี้ ถั่ว ตำพี่น้องงามหันขายกำละห้าบาทนะคะพี่น้อง กำละห้าบ้านคอยมาเครือเครือ โลละห้าบาทนะคะตอนนี้ นี่ เป็นหมักถั่วนะคะกำลังลามเครือ คุณยายเรากำลังเลี้ยงทำข่างพี่น้องเอ็ดข่างหมักถั่ว หมักแตงเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวชีพาไปชมด้านใน สวนทางถึงนะคะพี่น้อง อันนี้นาคุณยาย เดี๋ยวชีบอกให้ว่าอันนี้คือนาคุณยาย ยาย ยายต้อนนะคะ อันนี้ อันนี้นาคุณยายต้อน <laughs> นาปัง อันที่ถ่ายลงให้ดูมีนาปัง นาปังก็คือของพวกหนูนะคะ นาปังแล้วก็สวนปาล์มสวนยางนะของคุณยายเฉิดนะคะ อันนั้น คุณแม่เป็นแม่ของหนูนะคะ อันนี้เป็นคุณยายของนบรถไถนะคะ นี่ อันนี้เป็นหมากบัวพี่น้อง นี่แหละ คือโอ้ยเราปลูกทุกอย่างพี่น้อง อุดมสมบูรณ์ค่ะคุณยาย เนี่ย อันนี้น่าจะติดงานว่ามีคนมาหดให้เราพี่น้อง หนูก็บ่ได้มานะคะ พี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูแปลงผักฝั่งนู้นนะคะ นี่พี่น้อง ถามว่ามักปลูกได้แนวไผนะคะ พี่น้อง นี่ อันนี้ก็เป็นผักผักอีแงะพี่น้อง โอ้ย ใส่แกงหน่อไม้หมกหน่อไม้เนาะ กี้ก็ตำบักถั่วแซ่บคืออิหยังนี่พี่น้องเอ้ยนี่ ผักอีแงะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านในนะคะ ปีกายนี่เราปลูก ปีกายปลูกอันนั้นเนาะพี่น้อง ปีกายปลูกหมากสไลอ่ะ หมากสไลหมากหรือว่าหมากละเนาะพี่น้อง หมากสไลหรือว่าหมากละ บ้านข่อยของหมากสไลพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแปลงผักอีแงะ ผักสไลอ้อมเต็มข้างอันนี้พี่น้อง หมากสไลนะ หมากสไลเหรอ หมากละหรือว่าหมากละเนาะ ปีนี้เราปลูกลาซาเนี่ย กำลังขึ้นเครือเป็นข้างพี่น้อง อันนี้ก็เป็นปลาผักอีเลิศกับใบเตยค่ะ มีทุกอย่างนะคะพี่น้อง คืออยู่บ้านเฮาเอ๊ะจังไดก็บ่อดตายนะคะ พี่น้องโผนมาหุง อยู่บ้านเราทำยังไงก็ไม่อดตายนะคะ ดินดีน้ำดีอุดมสมบูรณ์ ว่าแต่ขยันเนาะพี่น้องเนาะบ่มีวันอดตายค่ะอยู่บ้านเฮา อันนี้ก็แปลงผัก ผักหอมป้อมนะคะ หรือว่าผักชี นี่ ผักหอมป้อมนะคะ เป็นมะละกอ มะละกอ กับปลูกพวกมะพร้าวแก้วมังกรแซมนะคะ พี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นมะเขือเครือ มะเขือเทศเนาะพี่น้อง แถวบ้านปลูกมะเขือเทศ ถั่วลิสงนะคะ อันนี้เป็นมะถั่ว มะเขือเทศถั่วลิสงนะคะ แถวบ้าน ปุ้ย บักฮุงพี่น้อง เป็นหลีมนะ แถวบ้านก็จะฮิตกันปลูกเป็นมะเขือเทศถั่วลิสงนะคะ เป็นแบบพืชเศรษฐกิจเนาะ มักสลีเนาะพี่น้อง มักสลีนะคะ แต่มะเขือเทศก็ปีนี้ก็บ่ได้อันนั้นเนาะ บ่ได้เป่านะคะ ราคาปีกายโลละเจ็ดบาท ปีนี้โลละสามบาทนะคะ ก็ถือว่าแบบราคาตกต่ำมาก ปลูกมะพร้าวมีห้องน้ำเรียบร้อยนะคะพี่น้อง บ้านสวนเกษตรผสมผสาน มีทุกอย่างทุกอย่างปีกายเราปลูกหมกบวบอยู่นี่พี่น้องเอ้ยแต่สะอ่อนค่ะ เอาไปขายก็ได้พอได้ใส่เนาะพี่น้องเนาะนี่มะพร้าวก็บ่ได้มีคนนอนนะคะ พี่น้องนี่ นี่ อันนี้ก็สระปลาก็มี ถ้ามาอยู่บ่มีเงินก็คือแบบไม่อดตายแล้วนะคะ พี่น้อง นี่ เห็นไหมอันนี้ก็ออกมาสวนนะคะ พี่น้องนี่ ออกมาสวนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นโซล่าเซลล์นะคะ สี่แผง ใส่อยู่ได้สบาย น้องเดียทำอะไรนะ